There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาปั้น Boss จระเข้นะครับผมเป็นร่างHyper Max เนาะก็ผมก็ได้ตัดสินใจแล้วนะว่าผมจะปั้นบอสเคใน ID เกลือนะครับ ก็เนื่องมาจากว่าใน PVP เนี่ยผมรู้สึกว่าเจอบอสจระเข้แล้วมันไม่ไหวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าทีมผมมันแบบว่า skill มันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ คืออยากให้บอสจระเข้เนี่ยมาช่วยในการทำ damage แล้วก็ทำ กระเด็นนะครับผมคือ skill มันแม่นนะ คือตัวนี้ skill มันแม่นมากนะครับ แล้วก็ผมก็มีเกียร์ใส่ให้มันอยู่นะครับผม ก็คือไอศกรีม Golden Slayer กับค้อนสุดแกร่งนะครับ คือผมเอามาจากรูเดียสนะครับผม แล้วก็เอามาจากบราวไฟนะครับ ก็ติดให้บอสจระเข้นะครับ บอสจระเข้ก็จะเป็น damage ช่วยเนาะ damage ธาตุน้ำช่วยนะครับ แต่หลักๆแล้วก็มาในการทำ damage สะสมครับ ตัวนี้แล้วก็มาตัดแร่นะ น่าจะเป็นตัวตัดแร่นะครับผมตัวแรกที่ max นะครับ ผมก็มีตัวตัดแร่อยู่ประมาณ 5-6 ตัวเนาะก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียว แต่ก็ยังไม่ได้ปั้นนะครับ ปั้นเป็น combo เพิ่มแร่กับ combo หยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวก่อนนะครับผมประมาณนั้นเลยนะ โอเค ผมมีกบอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ 20 ตัวพอดีนะ ก็กบ ultra เนี่ยมีอยู่ 16 ตัวนะครับ กบ hyper เนี่ยมีอยู่ 4 ตัวนะครับ รวมกันทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ 20 ตัวนะ ผมก็จะปั้นเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอตัดไปที่ผม ทำยัดกบเสร็จ ยัดกบ ultra เสร็จก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผม โอเคครับผมก็ได้ปั้นบอสจระเข้เป็นร่าง ultra เวล 220 แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ยังไงดีล่ะ เดี๋ยวสลับเลยดีกว่านะ โอเคครับผมโม16 แล้วก็สลับเป็นร่าง hyper เนาะ ผมก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะครับ สลับไปเลยนะครับผม นี่ โอ้โห กว่าจะสลับได้ ไม่ใช่สิ กว่าจะเก็บกบได้นะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับ แล้วก็เอากบยัดใส่ คือผม เอากบ hyper ยัดใส่เลยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะเอากีแลนยัดใส่เลยดีกว่า ผมไม่ทำ P100เลยนะ คือตัวผมมันไม่ครบแล้วไง มันก็เลยแบบ ไม่เอาดีกว่านะครับผม ไม่ทำเป็นร่างอันนี้ดีกว่า ประมาณนี้ โอเค ไม่ทำเป็นร่าง P100นะครับ กีแลนนะครับ โอเค เสียงผมอาจจะสลึมสลือหรือว่าอาจจะแหบๆเนาะเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับผมแล้วก็เพิ่งเช้าด้วยนะครับขออภัยด้วยนะ นี่ครับผมก็ cooldown ในร่าง hyper 6.5 วินะครับในร่าง ultra รู้สึกว่าจะประมาณเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับผม มีพลังโจมตีประมาณ 290,000 นะครับพลังชีวิตประมาณ6.5 ล้านนะ ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผมโอเค หน้าต่างอาจจะแปลกไปหน่อยเนาะเพราะว่ามันต้องสลับเป็น hyper ก่อนนะครับนี่โอ้โห สุดจัดนะครับคือไม่ใช่สิผมอธิบายผิดนะครับคือ เราเนี่ยจะคุ้นชินกับหน้าต่างที่แบบยัดกบ ultra 20 ตัวก่อนแล้วค่อยสลับเป็น hyper ใช่ไหมครับมันจะได้แบบมี level max แล้วก็ level 240 max แล้วก็มีหน้าต่างสวยๆกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าผมเอากบ hyper ยัด แล้วก็มันก็เลยมีหน้าต่างแค่นั้นแหละนะครับผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่โอเคนี่ครับบอสจระเข้ max เป็นที่เรียบร้อยอ่ะมาดู status ดีกว่านะครับเลือด57ล้านนะครับก็พลังโจมตีก็ประมาณ 730,000 เนาะก็ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ที่จริงคือมันมี option ที่4อยู่ก็ค่อยเน้นเอาแล้วกันนะพลังโจมตีกายเนี่ยจะได้ 400% เนาะ มันจะได้มีพลังโจมตีประมาณล้านขึ้นไปนะครับนี่ พลังชีวิตก็โอ้โห57 ล้านเลยเนาะ หลบ skill เนี่ยยังไม่ถึง 90% นะเอาแค่ 85% ก็พอได้ก็พอแล้วแหละครับผมเพราะว่ามันได้สูงสุดแค่นี้เองนะครับผม ต้าน skill ก็ 151% แม่เจ้า แรกก็ใช้ประมาณ742เล่นจริงก็น่าจะน้อยกว่านี้อีกประมาณ600หรือเปล่านะครับผม โอเค เดี๋ยวเอาไปลองเล่นที่เสด็จหลักก่อนแล้วกันนะผมจะทดสอบด้วยว่ามันใช้แร่เท่าไหร่นะประมาณนี้แล้วก็ มันถึกดีหรือเปล่านะครับผม damage สะสมอะไรแบบนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เอ้ยเอาด่านนี้ดีกว่า คิดว่าเอาด่านนี้ดีกว่าครับจะได้แบบทดสอบเลือดเลยแล้วกัน โอเค <coughs> โอเคครับผม เลยดีกว่านะ ใช้ประมาณ642นะแร่ของบอสจระเข้นะครับ นี่ ถือว่าสุดจัดนะครับก็มีเวลาเราทักษะนะของไอศกรีม Golden Slayer นะครับก็ใช้ skill ได้รัวๆอยู่ skill ที่2เปี้ยงโอ้ย skill พลาดskill ที่2อยู่ไม่พลาดแล้วเมื่อกี้นะครับปล่อยตัวเร็วมากเลยปล่อยตัวโอเคเลยนะครับเพราะว่าปล่อยตัวแค่ 6.5 วินะครับแล้วก็บวกสมบัติไปด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะปล่อยเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับผมนี่ปล่อยไปรัวๆเลยนะครับผมนี่เห็นไหมเลือดบอสเนี่ยมันก็ลดไป อ่ะพูดง่ายๆเลยประมาณ 4-5 ดอกอ่ะบอสตัวนี้ด่านนี้ตายนะครับอ่ะถ้ามา combo บอกเลยว่าสุดจัด ประมาณนี้เลยโอเคครับผม เดี๋ยวเราไปที่ stage พิเศษเลยเอ้ยไม่ใช่สิไปที่ PVP เลยแล้วกันนะครับ ก็มี max 6ตัวเลยนะ ตัวต่อไปที่ผมจะปั้น max ก็คงจะเป็นมูลดุริยางค์เลยครับ บาวไฟยังไม่ปั้นดีกว่านะครับ เพราะว่าเผื่อมันมีตัวที่แบบ collabo คริสต์มาสเดือนคริสต์มาสเนี่ยเดือนธันวาคมมันมี collabo ที่แบบสามารถแบบเป็นตัว tank damage ธาตุไม้แบบสามารถแบบทัดเทียมกับดัสได้อะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ค่อยจะปั้นเป็นร่าง hyper max ร่าง ultra max hyper max แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยดีกว่านะผมได้บอสจระเข้แล้วผมจะลองสู้กับทีมแบบ นี้ดูนี่ครับเดี๋ยวจะมาลองสู้กับทีมนี้ดูนะครับ damage ธาตุไฟเยอะด้วยนะครับผม มา เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมขอดูจริงๆแล้วนะครับผม ไม่มีตัวบินนะครับไม่มีตัวบินก็ใช้ทีมที่2เลยนะครับผมต้องเอาถ้าเกิดว่ามีตัวบินผมก็ต้องเอาซารี่อัศวินขาวมาแทนบอส CEO นะ ประมาณนั้นเลย เพราะว่ามันจะได้มีตัวกันบินนะครับ บอสจระเข้ปล่อยมาแล้วนะครับ มา ไหน คือบอสจระเข้ผมชอบอย่างหนึ่งคือมัน skill แม่นมากครับผมแล้วก็มันแบบทำให้ศัตรูแบบตายอ่ะมันมี damage สะสมแล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นเยอะมากนะครับเนี่ยโอ้โห สุดจัดนะครับรู้สึกว่าเล่นดีอยู่นะ คือเดี๋ยวผมจะลองพวกแสงมืด max แล้วกันนะครับบอสจระเข้เขาไม่อยู่เลยเนี่ยบอสจระเข้เขาไปแล้วอะ หรือว่าโดน combo ความสามารถ hyper ผมหมดเลยอะทีมเขานะครับ เฮ้ยเอาว่ะ เริ่มมาแล้วคุณผู้ชมพอปั้นบอสจระเข้ max ทีมก็เริ่มโค่นไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมก็เอ้ยไม่ใช่สิเริ่มสบายขึ้นแล้วนะครับผมนี่ โห เป็นไงเป็นไงโอ้โหแต่ว่าโดนคนนี้พนันชิป stun หมดเลยอะ โอเคไม่เป็นไรครับผม บอสจระเข้ตัวเดียวเอาอยู่เรียบร้อย โอเคใครที่อยากจีไอดีเกลือผมก็แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วนะครับผมเดี๋ยวขอเอาใส่นี้เลยแล้วกัน เอาไว้ข้างๆกันเลยเอาไว้ข้างๆรูเดียส โอเค ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเกิดว่ามูลดุริยาง max บราวไฟ max นะครับบอกเลยว่าสุดจัด ทีมนี้ อ่ะเดี๋ยวลองดูทีมนี้แล้วกันนะครับผมต้องเอาบอส CEO ออกอ่ะลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันเผื่อมันแบบ ต้องใช้หลายๆอย่างอ่ะนะครับต้องปรับเปลี่ยนเยอะๆนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่โอเค ไหนขอดูหน่อยบอสจระเข้พอมีบอสจระเข้แล้วมันจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ โอเคคือบอสจระเข้มันเคลื่อนที่ช้านะแต่ว่า เรื่องความถึกเรื่อง damage สะสมเรื่องกระเด็นเนี่ยไว้ใจมันได้เลยนะครับ โอเค อ่ะบอสจระเข้ทดสอบบอสจระเข้เลยนะครับ โอ้แต่ว่าทีมศัตรูคือแบบเกียร์เขาน่าจะดีนะ อ่ะกระเด็นไหมยังไม่กระเด็นนะครับ โอ้โห โอเค รู้สึกว่า พอแบบว่ายังไงดีอ่ะ คือแบบทีมผมมันตัวบางเยอะเนาะ แล้วก็ตัวยืนมันไม่มีนะครับ มันมีแค่บาวไฟเอาไว้ยืน แต่ว่า คือบาวไฟผมเอาไว้ยืน มันไม่เชิงเอาไว้ยืนหรอกครับ เอาไว้แค่เอาไปด้านหน้าป้อมเฉยๆ ประมาณนั้น เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปั้นมูลดุริยางเสร็จก็ปั้นตัวยืนแน่นอนครับ คือผมเป็นคนที่แบบ ปั้นตัวยืน ไม่อยากจะปั้นตัวยืนแบบ ปั้นตัวยืนแบบว่ายังไงเนี่ยล่ะ ไม่อยากจะปั้นตัวยืนเป็นตัวแรกๆของทีม ไม่ใช่สิ อยากจะปั้นตัวยืนเนี่ยเป็นตัวแม็กตัวสุดท้ายที่ผมตั้งเป้าหมายไว้ โอ้โห แพ้ว่ะคุณผู้ชม แพ้นะเนี่ย แพ้นะเนี่ย ไอ้ไม่แพ้ แพ้หรือเปล่า แพ้หรือเปล่าเนี่ย แพ้หรือเปล่าเนี่ย อาจจะพูดสับสนวกวนไปมานะ เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผม แพ้ไหมเนี่ย แพ้ไหมเนี่ย อย่าแพ้นะ โอ้ย เรียบร้อยครับผม นึกว่าแพ้นะครับ โอ้โห นึกว่าจะแพ้แล้วเชียว สุดยอดนะผม รอบนี้ก็ชนะไป ขึ้นเพชร3แล้วนะ ก็วันนี้วันจันทร์นะ ก็ขึ้นเพชร3ได้แหละ พอดีว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะขึ้นมา3ไอดีนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นได้หรือเปล่านะ เกียร์ยังไม่ถึงนะครับผม โห เกียร์เขาโหดมากเลยอ่ะ มีกี่ชิ้นอ่ะ 3 4 7 ดาวกี่ชิ้น 1 2 3 4 5 6 7 ชิ้น 8 ชิ้นนะครับ เอ้ย 7 ชิ้น ประมาณ 7 ชิ้นใช่ไหม 1 2 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 ชิ้นครับ โหดมากเลยอ่ะ มี combo เครยันชินจังด้วยนะครับ ถือว่าสุดจัดเลย อาหา ทีมนี้ เอลซ่า ลิติกิ combo นรกนะครับ โอ้โห ทีมนี้ ยิ่งรีไปก็ยิ่งเจอทีมที่ตึงหนักขนาดนี้นะครับ คือทีมผมเนี่ยมันต้องมีแสงมืด max แล้วแหละ มันถึงจะขึ้นหลีกสูงได้มากขนาดนี้ ได้มากกว่านี้นะครับ อ่ะ ทีมนี้ดูแล้วกันนะครับ พยายามคัดเลือกทีม เดี๋ยวขอดูก่อน มีตัวบินไหมมีตัวบินก็ใส่เลยครับผม โอเค อยากจะ มีตัวถ้าเกิดว่าผมปั้นโมนุริยาผมคิดว่าทีมผมน่าจะสู้ไหวมากขึ้นแล้วแหละถ้าเกิดว่าได้โมนุริยางผมจะเอาตัวไหนแทนวะเนี่ย ว่ะ ตายแล้ว ไม่มีตำแหน่งที่แทนแล้วนะเนี่ยโมนุริยางผม ชิบหายแล้วนะครับผม หรือว่าผมจะปั้นบาวไฟผม อาจจะปั้นบาวไฟเลยก็ได้นะ เพราะว่าตำแหน่งมันไม่มีให้มูลดุริยางแล้วอ่ะ ตำแหน่งผมมันน่าจะลงตัวแล้วแหละครับ หรืออาจจะเอามูลดุริยางเนี่ยปั้นมูลดุริยาง hyper max ก็มาแทนบราวโยมิ แต่ผมไม่อยากเอามาแทนบราวโยมิอ่ะ บราวโยมิมัน buff กว้างนะครับ มัน buff barrier กว้างมากนะครับผม buff ความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับ แล้วก็ buff พลังโจมตีด้วยนะครับ คือ skill มันครบเครื่องอ่ะ เอาง่ายๆ โอเคครับผม เรียบร้อยนะรอบนี้ก็ชนะนะเนี่ยเฮ้ยเอาว่ะเริ่มเล่นดีมากขึ้นเดี๋ยวผมขอดูเกียร์เขาก่อนนะเกียร์เขาก่อน เขาติดเกียร์ถูกหรือเปล่าต้องดูก่อนนะครับผม อ้าว เกียร์โหดมากอ่ะโอเค ดีแล้วแหละที่ผมผ่านมาได้นะครับ ก็มีบางตัวที่ยังติดเกียร์ไม่ถูกเท่าไหร่นะแต่ก็พอดูๆไถๆได้นะครับ เจสสิก้าแม็ก ทีมนี้แล้วกันอามาแม็กนะครับ ขอหลีกเลี่ยงเจสสิก้าแม็กก่อนแล้วกันเพราะว่า คือมันโหดมากนะครับผมคือมันโหดจริงๆเจสสิก้าผมแบบสู้ไม่ค่อยไหวจริงๆบอกตรงนะครับ โอเค ส่วนใหญ่คือทีมแต่ละทีมของศัตรูนะครับที่ผมเจอเนี่ยเซรีแม่มุดนี่จะเกลื่อนกลาดมากๆเลยผมแบบ แทบจะสู้ไม่ไหวแล้วนะครับยังดีที่มีเซรีอัศวินขาวเอาไว้ประทังชีวิตได้ โอเค อ้าวบอสจระเข้ทำไมไปอยู่หน้านั้นได้เนี่ย เอ้ยโดนที่มาวริลำนำนยวนลืมไปเลย บอสจระเข้นี่ครับ เนี่ยกระเด็นเดี๋ยวรอดูผลงานบอสจระเข้ก่อนผมลืมสังเกตกระเด็นมากระเด็นแล้วก็ตายไปแล้วนะครับ กระเด็นเอลิสกระเด็นนะครับเมื่อกี้ โห สุดจัดบอสซิลก็กระเด็นไปด้วยนะครับคือ skill มันแม่นมากบอสจระเข้อะ skill มันแม่นมาก โหทำไมทีมเข้าดันมาได้วะเนี่ย ทีมเข้าดันมาได้ว่ะคุณผู้ชมทีมเข้าดันมาได้อะ ทีมผมก็ยังเยอะโอ้โหบอสซีโอทำเกมดีมาก เฮ้ยทำไมบอสซีโอมาอยู่ทีมผมแล้วมันทำเกมไม่ดีวะพอผมเอาบอสซีโอมาใช้มันทำเกมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพอมันมาอยู่กับทีมผมนะหรือว่าเกียร์เขาดีวะเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกัน ทีมนี้คือแบบเกียร์เขาน่าจะดีนะครับ โอเค ไหนรอบนี้ชนะหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเอาว่า มันต้องอย่างนี้สิไม่เสียแรงที่ปั้นบอสจระเข้มานะครับเรียบร้อยโอ้โห บอกเลยว่าไอดีเกลือโค่นยากมากๆบอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ขอดูเกียร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหเกียร์บอสซีโอ อัตราความแม่นยำของทักษะเนี่ยประมาณ 44% แล้วก็ buff โคนี่พลังชิปด้วยนะครับก็ ประมาณ 77% เอ้ย 74% หรือเปล่า สุดจัดอามาแม็กด้วยเอลซ่าเอลิสนะครับ combo แม่ลูกนะครับผม โอ้โห แม่เจ้าโอเคคิดถูกแล้วแหละครับผมที่ปั้นบอสจระเข้มานะครับ ตัวต่อไปที่ผมจะปั้นอาจจะเป็นมูลดุริยางค์ก็ได้นะเดี๋ยวผมขอเอามาก่อนแล้วกัน มูลดุริยางค์ตัวนี้นะครับผม อ่ะเอามาแทนบอสซีโอเลยอ่ะเอามาแทนบอสซีโอเลยนะครับ นี่โอเค ก็จะเป็น combo ตัดแร่เยอะมากขึ้นนะครับ โอเคขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมก็ ขอบคุณมากครับ ไอดีเกลือผมก็คืบหน้าไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะก็คงจะหากบมาปั้นมูลดุริยางค์ต่อแหละหรืออาจจะปั้นราวไฟก่อนก็ได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนซาโยนาระบ๊ายบายครับผม